สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้านารีจะทำวุ้นกะทิอัญชันนะคะ มีส่วนผสมไม่มากนะคะ ทำง่ายค่ะ ก็จะมีผงวุ้นค่ะ ดอกอัญชัน น้ำกะทิสด น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ไปดูวิธีทำค่ะ เราจะแช่ผงวุ้นก่อนนะคะ เทน้ำลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็เอาผงวุ้นใส่ลงไปนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เราจะทำในส่วนของหน้ากะทิก่อนนะคะ ตอนนี้จะคนผงวุ้นให้ละลายก่อน หลังจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยค่ะ น้ำตาลทรายละลายแล้วค่ะ ก็ใส่น้ำกะทิลงไปได้เลย คนแค่พอให้น้ำกะทิกับน้ำตาลทรายแล้วก็ผงวุ้นเข้ากันก็พอได้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาผงวุ้นเทใส่พิมพ์ค่ะ ใครมีถาดก็เทใส่ถาดนะคะ ต่อไปจะทำในส่วนของน้ำอัญชันนะคะ ก็เหมือนเดิมเอาน้ำใส่หม้อนะคะ แล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไปแช่ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ตัววุ้นก็จะได้พองนะคะ ในส่วนของตัวน้ำอัญชันก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็นำผงวุ้นที่เราแช่น้ำไว้มาตั้งไฟนะคะ คนจนกว่าผงวุ้นจะละลาย เราค่อยใส่น้ำตาลลงไป เช็คว่าผงวุ้นละลายแล้วยัง ถ้าผงวุ้นไม่ติดช้อนก็แสดงว่าผงวุ้นละลายแล้วนะคะ อันนี้ยัง ยังเป็นเม็ดเม็ดติดช้อนอยู่เลย คนอีกนิดนึงค่ะ ผงวุ้นละลายแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนต่อ จะใส่ดอกอัญชันลงไปนะคะ ใครจะทำเป็นน้ำอัญชันใส่ลงไปก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก ใส่ดอกอัญชันแล้วก็ให้น้ำเดือดแบบนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็วางให้เย็นตัวลงนะคะ หลังจากนั้นก็นำเข้าแช่ตู้เย็นเลยค่ะ วุ้นของเราเซ็ตตัวแข็งตัวแล้วนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ อุบัติเหตุเสียหายไปนิดนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ น่ารับประทานมากๆเลย แต่สวยจนไม่น่ารับประทานเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจผ่าแล้วค่ะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ ชอบมากเลย นี่ค่ะ ดูความสวยของเนื้อวุ้นค่ะ ลองทำดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ทำและแช่เย็นไว้รับประทานอร่อยชื่นใจ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้านารีด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ